สวัสดีค่ะ นานานะคะ ตัวแทนจากมูลนิธิสถาบันการเดินและการจักรยานไทยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ MRT นะคะ รถไฟฟ้าใต้ดิน เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่ใช้จักรยานและการเดินมาเชื่อมต่อรถไฟฟ้าใต้ดินและก็เรือนะคะ ไปกันเลยค่ะ ใช้จักรยาน ทำอะไรบ้างคะ
ไปซื้อของที่เซเว่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ออกกำลังกายในสวนครับ ตามสวนจตุจักรอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องไปฝึกปั่นจักรยานก่อนค่ะ
อ๋อ
ไม่เคยค่ะ
สวนรถไฟแล้วก็แถวบ้าน
save cost นะส่วนหนึ่งถ้าเป็นคนแบบออกกำลังกายอยู่แล้ว
การจราจรถ้าเกิดใช้รถตัวเองรถก็ติด ถ้าเกิดใช้รถเมล์คนก็เยอะ ถ้าใช้รถไฟฟ้าบางครั้งก็มีปัญหา ก็เลยแบบถ้าเกิดใช้จักรยานมันน่าจะสะดวกกว่า
อยากมีทางที่แบบว่าเป็นของจักรยานโดยเฉพาะโดยที่แบบมอเตอร์ไซค์เข้าไม่ได้อะพี่
มันขอ3คำ
อย่าล้ำเส้นค่ะ
ต้องปลอดภัยครับ
คิดไม่ออกเลยอะ
นึกไม่ออก
ใช่
เปลี่ยนเถอะพี่
ก็ปกติก็จะเอาปั่นจักรยานมาจอดตรงที่จอดจักรยานนะคะ แล้วก็ข้ามเรือข้ามฟากแล้วก็นั่งเรือไปทำงานนะคะ
มันมีความสุขกับการ กับสิ่งที่เราชอบ และสองก็คือ เราวิ่งมากไม่ค่อยได้ เราอายุเยอะก็ปั่นจักรยานเอา ใช่แต่ก่อนทั้งปั่นทั้งวิ่ง
ก็ไปปั่นวันหยุดกับลูกอะไรเงี้ย
มาได้ง่ายขึ้นอยากเพิ่มอะไรคะ
เพิ่มได้แล้วค่ะ
ลองเสนอ
เพิ่มถนนได้เลย
ถ้ามันได้ก็ดีฮะก็แบบเป็นแบบยกลอยฟ้ามาเลยแล้วก็ปั่น แต่ถ้าเกิดขึ้นไปข้างบนเลย มีสะพานมีอะไรเงี้ยเป็นบางที่อย่างเงี้ย แล้วสามารถจอดรถจอดจักรยานได้ข้างบนอีกทีนึงอะไรเงี้ย
งั้นถ้าจะขอ3คำ
อะไรดีอ่ะ ปั่นเพื่ออยู่ก็ได้ค่ะ
สามคำยังไงดี นึกยังไม่ออก
โอเคค่ะนึกไม่ออกไม่เป็นไรค่ะ ยังไงก็ได้
ทำเถอะค่ะ
ทำเถอะค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ BTS ม.เกษตรค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะ ว่ามีคนที่ปั่นจักรยานหรือเดินมาเชื่อมต่อรถ BTS สถานีนี้กันมากน้อยเพียงไหนนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ เดินทางด้วยอะไรเอ่ย
ก็มาจักรยานแล้วก็มาต่อ BTS ค่ะ
อ๋อ BTS ค่ะข้างบน ก็ไปลงสถานีจตุจักรค่ะ อยู่ลง BTS จตุจักร
สมัยก่อนเคยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ปั่นเพราะว่าไกลมาก
มันประหยัดแล้วก็อู้ตรงนี้รถติดมากเลย พี่เป็นจักรยานสะดวกกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีจักรยานก็คือ10 นาทีก็ถึงแล้ว บางทีผมยังไม่แห้งเลยไปสอนหนังสือได้แล้ว ครับแล้วก็สุขภาพก็แข็งแรงด้วย
ขอ3คำสำหรับการปั่นจักรยาน
สะดวกดีค่ะ
อ๋อสะดวกดี
สามคันก็คือมันไวสะดวกไงเพราะ มันรถไม่ติด สองก็คือไม่ต้องกังวลที่ว่าจะจอดที่ไหนถ้ามีรถมาก็หาที่จอดก็ยากนะ สามก็สุขภาพก็แข็งแรงด้วย
สะดวกเร็ว แล้วก็ราคาถูก
ประหยัดสะดวกคือจำกัดเวลาได้เลยรู้เวลาได้เลยอ่ะ
คือปกติพี่จะออกจากซอยในหมู่บ้าน แล้วก็ขี่จักรยานมาลงที่นี่ แล้วก็จะต่อรถไฟฟ้าเพื่อไปทำงานค่ะ ตั้งแต่ไม่มีรถไฟฟ้าพี่ก็จะขี่ออกมาจากปากซอยเพื่อมาลงแล้วก็ต่อรถเมล์
พี่ใช้จักรยานในชีวิตประจำวันใช่ไหมคะ
ใช้ทุกวันครับ
เคยปั่นจักรยานแล้วมาต่อ BTS ไหมคะ หรือมาต่อรถเมล์ไหมคะ
ไม่ครับ
ปั่นจักรยานอย่างเดียวเลย
ครับ
ปกติก็คือปั่นจักรยานแล้วมาจอด
ใช่ค่ะ มาจอดตรงนี้แล้วก็ไปลงเรือแล้วก็ต่อรถเมล์
แล้วก็ต่อรถเมล์
ใช่ค่ะ
ทำอย่างนี้ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรเราถึงปั่นจักรยาน
มันสะดวกดีอะครับพี่
สะดวกยังไงบ้างอะคะ
คือมัน รถไม่ติดอะครับ
รถไม่ติด
ครับ
เนาะสะดวกเรา
ครับ สะดวกครับ
มันก็สะดวกดีอะค่ะ จากบ้านออกปั่นออกมาจากหมู่บ้านก็ใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าจะนำเสนอในส่วนของการใช้รถจักรยาน เพราะว่าอย่างที่บอกว่าการใช้จักรยานก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการออกกำลังกายเนาะ
จริงๆงั้นขอ3คำกับการที่เราใช้จักรยาน
คือหนึ่งคือสิ่งแวดล้อมที่เราทำได้ อันที่สองคือมันประหยัดค่าใช้จ่าย ก็คือแทนที่เราจะนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็นั่งขี่จักรยานของเราเองอันนี้ค่ะที่เราจะได้ชัดเจนเลย อันที่สามก็คือพี่เป็นคนชอบขี่จักรยานโดยทุนเดิมอยู่แล้วก็ยิ่งมีความสุขอะค่ะ
ดีมากๆค่ะ
ได้หมดเลยค่ะ
มันดีอะครับ
มันดีอะ
ครับ
ขอ3คำสำหรับการขับจักรยานของพี่ค่ะ
โอ้สามคำแล้ว สนุกดีนะ